ครับไม่ตกเป็นเหยื่อนะครับไม่หลงไปกับข่าวลวงข่าวปลอม หรือไม่เป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แล้วก็สามารถวิเคราะห์แยกแยะในเนื้อหาที่ถูกนำเสนอในแต่ละวันได้นะครับ ส่วนผลกระทบทางเศรษฐกิจเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสื่อดีๆเนี่ยมันต้องยอมรับว่าสื่อดีๆเนี่ยมันมันขายได้นะครับ มันสร้างรายได้ได้ แล้วก็เป็นโอกาสหนึ่งนะซึ่งวันนี้เราคิดว่าโอกาสในการสร้างหรือส่งเสริมอุตสาหกรรมสื่อหรืออุตสาหกรรมบันเทิงอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยการนำคอนเทนต์สร้างสรรค์เข้ามาเป็นองค์ประกอบหลักเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่มาถูกที่ถูกเวลา เพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็พยายามเติมเต็มนะครับนำสิ่งนำสิ่งเหล่านี้มาให้นะครับ
แล้วตรงนี้เราคาดคาดหวังอะไรบ้างนอกเหนือจากตรงนี้
เราคาดหวังว่าคนที่เข้าร่วมโครงการกับเรา หนึ่งร้อยหกสิบแปด คนนะครับ อย่างน้อยเนี่ยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาสามารถนำความรู้ประสบการณ์ที่ได้เนี่ยนะครับไปต่อยอดสร้างสรรค์ผลงานได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งเราเองมั่นใจในหลักสูตรที่จัดให้ว่าเป็นหลักสูตรที่ตอบโจทย์มีประโยชน์และสอดคล้องกับสถานการณ์ เพราะฉะนั้นคนที่มาตั้งใจมาเรียนรู้จริงๆเนี่ยเรามั่นใจว่าเขาได้ประโยชน์และนำความรู้ไปใช้นะครับ ส่วนโดยทั่วไปเนี่ยก็ได้ประโยชน์อยู่แล้วนะครับ ในการที่แต่ละคนได้เข้ามา เปิดรับการเรียนรู้ใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ แล้วก็ ไปปรับปรุงพัฒนาการทำงานของตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ
จำนวนผู้เข้าอบรมที่มากในปีนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จของของโครงการเราหรือเปล่าครับ
เอ่อมันสะท้อนถึงว่าหนึ่งเนี่ยเรื่องของสื่อเนี่ยเป็นเรื่องที่ คนส่วนใหญ่สนใจนะครับ แล้วก็มันก็ยืนยันความเชื่อที่ว่าสื่อนั้นเนี่ยสามารถสร้างผลกระทบทางสังคมได้จริงๆนะครับ แล้วก็ในภาวะที่เราเจอกับภาวะที่ผลกระทบทางลบนะจากสื่อออนไลน์มากมายมหาศาลเนี่ยการที่มีกองทุนนะครับที่พยายามที่จะลุกขึ้น สร้างสื่อดีๆเนื้อหาดีๆนะครับ สร้างทักษะการรู้เท่าทันสื่อเนี่ย ถือว่าเราก็ เดินมาถูกทางและทำในสิ่งที่เหมาะสมกับเวลานะครับ เพราะฉะนั้นก็ ก็คิดว่า ความสนใจของคนก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อยู่ที่กองกองทุนก็จะต้องคิดพัฒนาต่อยอดนะครับ สร้างพื้นที่นะครับ สร้างโอกาสให้กว้างขวางออกไปมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่เฉพาะในกรุงเทพแต่รวมถึงในต่างจังหวัดด้วย
ท่ามท่ามกลางที่มี fake news และมี hate speech ตอนนี้ครับ กองทุนสื่อสร้างสรรค์เนี่ยจะช่วยพัฒนาเพื่อจะ ลบพวกนี้ได้ยังไง
ลบยากครับ เพียงแต่ว่าเหมือนกับพวก พวกมลภาวะทางสื่อเนี่ยจริงๆก็เหมือน พี เอ็ม สองจุดห้า ให้หลับตานึกภาพ บางทีเนี่ยยากมากนะครับที่จะทำให้ พี เอ็ม สองจุดห้า หมดไปยกเว้นฝนตก ยกตัวอย่าง แต่เราสามารถที่จะทำให้คนเนี่ยสามารถเดินผ่าน พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ โดยไม่ได้รับอันตรายคือใส่หน้ากาก สวมหน้ากากอนามัย การสวมหน้ากากอนามัยมันก็เหมือนกับการติดอาวุธ ที่ทำให้คนรู้เท่าทันสื่อ มันเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันว่าคุณอยู่กับสื่อแย่ๆได้ สื่ออาจจะหลอกคนอื่นได้ แต่หลอกคนกองทุนไม่ได้ หลอกเครือข่ายที่มาอบรมไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เบื้องต้นเนี่ยเราก็หวังประมาณนี้ก่อน หวังว่าคนจะมีทักษะในการรู้เท่าทันสื่อเนี่ยมากขึ้น อยู่กับสื่อที่แย่ๆได้ แต่ในทางกลับกันเนี่ยเราก็หวังมากไปกว่านั้น ว่า นอกจากว่ารับมือกับสื่อแย่ๆแล้วเนี่ยสื่อที่เป็นโทษแล้วเนี่ยเราก็ หวังว่าคนที่เข้ามาเรียนรู้การทำสื่อกับเราแล้วเนี่ยจะไปสร้างสรรค์สื่อสื่อดี เพราะฉะนั้นเนี่ยการลดสื่อที่ไม่ดีเนี่ยก็ด้วยวิธีการที่ช่วยกันสร้างสื่อดีๆให้มากขึ้น อย่างน้อยที่สุดเนี่ยประชาชนประชาชนในฐานะผู้ดูผู้ชม เขาก็มีทางเลือกนะครับในการเปิดรับข้อมูลข่าวสารที่มากขึ้น เนื้อหาดีๆอาจจะมีหลากหลายนะทั้งประเภทสารคดีหนังสั้นคลิปเป็นพวกรีลนะครับที่ เป็นสาระบันเทิงสนุกสนานนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็น สาระอย่างเดียวนะครับแต่ดูแล้วสนุกด้วยได้ความบันเทิงด้วยนะครับแล้วก็ได้ความรู้ด้วยครับ